INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดงานง่ายเอามาดูกันจะจับไปเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดไทย Edition หรือภาษาไทยนั่นเองนะครับผมในชุด VGT-BT ศูนย์แปด หนึ่ง นี้นั่นเองนะครับผม โดยคลิปนี้จะเป็น part ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ได้ทำการรีวิว skill ของ clan Neo Nectar ในเกรด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เซตของ อัลโบลอสไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาต่อที่เกรด สอง และเกรด สาม ให้จบกันแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันต่อไปเลยนะครับผม แต่แนะนำนิดนึงว่าก่อนที่จะดูนั้นให้กด Alternate เอฟ สี่ หนึ่งทีแล้วคลิปนี้ก็จะปิดลงทันทีอย่าทำอย่าทำห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวบางเครื่องมัน shutdown ด้วยพูดเล่นพูดเล่นอย่าทำตามนะครับผม Alternate เอฟ สี่ มันเป็นคีย์ลัดของคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการ close หน้าจอหรือ close window ต่างๆนั่นเอง ดังนั้นอย่ากดเล่นอันตรายนะครับผม โอเค งั้นเราจะมาดูเกรด สอง ถึง สาม ในชุดนี้กันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเหลืออีกประมาณไม่กี่ชีวิตเท่านั้นเองนะครับผม มาดูเกรด สอง ใบแรกกันเลยดีกว่า กับเกรด สอง ที่ดูน่ารักมากๆนะครับผมกับ Maiden of Rainbow Wood อ่ะ unit ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะ skill มันใช้งานง่ายมากครับผมก็คือพวกตี hit Counter Blast สองจุดหนึ่ง นั่นเอง มาดู skill แบบละเอียดเลยดีกว่า เกรด สอง พลังโจมตี เก้าพัน เอฟเฟกมีอย่างเดียว เอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่องแวนการ์ดหรือ rear guard ก็ได้นะครับผม มีค่า cost เป็น Counter Blast สอง เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน หนึ่ง สอง อ่านี่ Counter Blast นะไม่ใช่ rear guard นะครับผม เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีฮิตสำเร็จเนี่ยนะครับว่าตีฮิตดังนั้นก็คือเขาไม่ได้เขียนว่าฮิตอะไร ดังนั้นฮิตอะไรก็ได้ จะ hit แวนการ์ดก็ได้ hit rear guard ก็ได้ ถ้า hit แวนการ์ดคือเขาต้องเสียเลือด ถ้าเกิด hit rear guard คือ rear guard ตัวนั้นจะต้องตก drop zone นั่นเองครับผม ถ้าเกิดทำสำเร็จ ถ้าแวนการ์ดของคุณเป็น clan Neo Nectar ซึ่งน่าจะเป็นอยู่แล้วล่ะ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าก็คือความสอง ถ้าทำสำเร็จปุ๊บจั่วเพิ่มหนึ่งไปนั่นเองอาจจะทำให้ดูดีกว่านะครับผม สมมุติตัวนี้ตีเพียวๆนี่แหละฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรเลยอาจจะ add แปดพัน เก้าพันยังไงก็ได้ ไม่ boost ด้วยอ่ะฝ่ายตรงข้ามไม่ป้องกัน หลังจากที่เราทำการได้เช็ค twin check แล้วอะไรก็ว่าไปได้เช็ค damage check เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สั่งใช้งานเอฟเฟก คว่ำสองและจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งใบนั่นเองครับผมแค่นี้เองใช้งานง่ายมากตีฮิตกล้อง สองจุดหนึ่ง จะอยู่ rear ก็ใช้เอฟเฟกต์ได้นั่นเองครับผมเห็นว่ามันจะไม่มีการชาร์จอะไรเท่านั้นเองก็โอเคอยู่นะครับผมเป็น unit ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งมีกันทุก clan เกือบทุก clan บาง clan ก็ไม่มีนะครับผมแต่เจ๋งแน่นอน มาดูเกรดสองไปถัดมาครับผมกับนี่เลย Poison Mushroom เกรดสอง at เจ็ดพัน นะครับผมมีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวง่ายๆเอฟเฟกต์เพชร auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อ unit ตัวนี้ทำการโจมตี hit vanguard ถ้าจำนวน rear guard clan เนโอเนกต้าใบอื่นของคุณสี่ใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่งใบคือจริงๆเอฟเฟกต์กับเนี้ยมันมีแทบทุก clan แหละนะครับผมในช่วงภาคสองแถมไม่ตลอดเลยทำให้ดูดีกว่าสมมุติมีอย่างนี้ มีอย่างยังไงดีเอาตัวต่อ boost นิดนึงอย่างนี้ อย่างนี้ไม่พอขาดอีกหนึ่งใบเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะขำๆนะคราวนี้เรามี rear guard ใบอื่นสี่ใบเรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเกิดตัวนี้โจมตี hit vanguard ก็คือฝ่ายตรงข้ามต้องเสียเลือดหลังจากไล่เช็คแล้ว damage check อะไรกันเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดสำเร็จฝ่ายตรงข้ามเสียเลือดจริงนะครับผมขอแค่ตีฮิตอะคือต่อให้เปิดได้ heal มัน heal ก็คือว่าถือว่าเสียเลือดไปแล้วนั่นคือตีฮิตแล้วนะครับผมก็สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ได้จั่วหนึ่งใบฟรีๆเลยนั่นเองไม่ต้องจ่าย counter blast อะไรเลยทั้งสิ้นก็คือเป็นข้อดีของ unit แบบนี้นั่นเองครับผมแต่ข้อเสียคือพลังมันน้อยไปหน่อยต้องต่อ boost ดีๆหน่อยนิดนึงนะจ๊ะถึงจะลุ้นตีฮิตฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม นี่คือความสามารถของ Poison Mushroom นั่นเอง มาดูเกรดสองไปถัดมาครับผมกับนี่เลยเต่าชี้ทางแห่งโลกนะครับผมอัคบาร่านั่นเองอ่าเป็นเกรดสอง at เก้าพัน มีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวครับผมเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะห้ามเกิดที่ vanguard นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามเลือก unit clan เนโอเนกต้าของคุณหนึ่งใบตัวนั้นบวก at สามพัน จนจบ turn อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสมมติมันต้องอยู่ rear เอฟเฟกต์ถึงจะติดนะครับผมเดี๋ยวหาตัวต่อ boost นิดนึงละกันแล้วก็มี vanguard เป็นอะไรก็ได้เป็นเนโอเนกต้าก็พอนะครับผมตัวไหนก็ได้สมมุติตัวนี้โจมตี hit vanguard คือตี vanguard เข้าฝ่ายตรงข้ามเขาเสียเลือดนั่นเองนะครับผมเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของตัวนี้ให้อักบาร่าเลือก unit เนโอเนกต้าหนึ่งใบจะเลือก van เลือก rear ไงก็ได้บวก at สามพัน จนจบ turn นั่นเองก็เรียกได้ว่าเอามาช่วยแจกพลังให้เนโอเนกต้าเราตีได้แรงขึ้นนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถของอัคบาร่านั่นเองก็คือใช้งานไม่ยากขอแค่ตี hit van ก็พอนะครับผมได้แจกพลังให้เพื่อนๆแน่นอนเหมาะกับตัวที่เป็นตัวตีนำตัวแรกนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเป็นตัวตีตัวที่สองก็ได้อาจจะรอ trigger จาก van ตีไปก่อนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับผม คราวนี้สามใบที่เหลือก็จะเป็นของเกรดสองจะเป็นทหารเสือแล้วเอามาดูทีละใบก่อนเอาตัวนี้ก่อนละกันกับทหารเสือแห่งดอกทิวลิปอัลมีล่าซึ่งจะเป็น unit ที่เอฟเฟกต์ประเภทที่ว่าจำลอง damage นั่นเองอ่ะเอฟเฟกต์ประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนกตาสามารถจ่ายค่า cost ครับผมถ้าเกิดจ่ายก็นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของเราไปวางไว้ damage zone แล้วพอเราบอกผ่านปุ๊บก็นำหนึ่งใบกลับเข้ากองนั่นเองทำให้ดูดีกว่าสมมติเข้ามาในสนามปุ๊บ counter blast หนึ่งป้าบ นำการ์ดหนึ่งใบใน damage zone อ่ะวางไว้บน damage zone จากใบบนสุดนะหงายแล้ววางไว้ใน damage zone นั่นเองจะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมและพอเราโจมตีอะไรกันร้อยบอกบอกผ่านปุ๊บเราก็เลือกการ์ดหนึ่งใบเอากลับเข้ากองนั่นเองแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเอาใบเดิมเอาใบอื่นยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบอาจจะวนใบนี้หรือจะวน trigger ใบอื่นยังไงก็ได้ครับผมมันเป็นแล้วแต่สไตล์ของเราเลยนั่นเอง สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้วน trigger และเราได้การจำลอง damage เอาไว้เพื่อให้ใช้ limit break ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ตัวนี้ห้ามใช้ตอนห้า damage ใช้ปุ๊บแพ้เลยนะเพราะว่ามันทำให้เราเป็นหก damage พอดีนั่นเองนะครับผม เกรดสองใบถัดมากับทหารเสือแห่งดอกไม้สีแดงออกัสโตอ่าตัวนี้ใช้งานเอฟเฟกต์ง่ายมากนะครับผมอารมณ์แบบประมาณเวดีเวียนั่นเองเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นมีแค่อย่างเดียวเอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีถ้า vanguard ของคุณเป็น clan อ่าถ้าคุณ vanguard ของคุณมีติดชื่อทหารเสือแล้วก็บวก แอด สามพัน จนจบการต่อสู้นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูดีกว่าอ่าตัวนี้อยู่ข้างๆก่อนเอฟเฟกต์เกิดช่อง rear นะครับผมสมมติ vanguard เราเป็นตัวนี้อ่าติดชื่อทหารเสือแน่นอนเมื่อเอาออกัสโตสั่งโจมตีเอฟเฟกต์ก็จะทำงานบวก แอด สามพัน นั่นเองครับผมก็จะกลายเป็นตี หมื่นสองพัน ง่ายๆเลยต่อสัก แปดพัน แล้วก็ก็ถึง สองหมื่น แล้วก็เป็น unit ที่บุกได้ง่ายมากมันจะเป็นข้อดีของสายทหารเสือคือมันตีง่ายบุกง่ายนั่นเองครับผม มาดู unit เกรดสองใบสุดท้ายแล้วของเกรดสองนะนั่นก็คือทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขานะครับผมไควานนั่นเองเอฟเฟกต์จะคล้ายๆกับตัวร่างเกรดหนึ่งที่ช่วยเรียกพวกเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยดีกว่า แอด เก้าพัน เอฟเฟกต์มีแค่อย่างเดียวนะครับผมเอฟเฟกต์ประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งแล้วก็เลือก rear guard ใบอื่นของคุณที่ติดชื่อทหารเสือในชื่อ retire นั้นนี่คือค่า cost นะครับผม เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เนโอเนคตาจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายเปิดดูการ์ดไม่เกินสี่ใบจากกองการ์ดของคุณหาการ์ดที่ติดชื่อทหารเสือในชื่อไม่เกินหนึ่งใบและ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าเอฟเฟกต์ลงช่อง V หรือ R ก็ได้ก็เดี๋ยวสมมติลงช่อง V แล้วกันนะครับผมแล้วพี่ชิงก็ต้องมีอะไรที่มันเป็น Neo ติดชื่อทหารเสือหนึ่งใบอ่ะเดี๋ยวสมมุติเอาเป็นตัว ตัวนี้แล้วกัน เมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามปุ๊บจะใช้งานเอฟเฟกต์ทันทีครับผม counter blast หนึ่งเลือก retire หนึ่งตัวจากนั้นเปิดการ์ดไปบนสุดสี่ใบของกองการ์ดเรานะครับผมเปิดอะไรก็ได้สมมติเปิดเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถเลือก unit ที่ติดชื่อทหารเสือหนึ่งใบจากในนี้ เข้ามาในสนามในช่อง rear guard นั่นเองแน่นอนว่ามันเป็นการ superior call ไม่จำกัดเกรดนะครับผมจะเอาเกรดสามเกรดหนึ่งอะไรมาลงก็ได้ไม่ซีเรียสเลยแต่เพราะมันเป็นการ superior call มันไม่ใช่ call ปกตินั้นเราจะไม่ดูเกรดของ unit นั่นเองนะครับผม นี่คือความสามารถของไควาร์นั่นเองเกรดสองหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เกรดสามกันเลยดีกว่า เกรดสามใบแรกนะครับผมอ่ะกับ unit ตัวนี้เลยงูแห่งโลกอโลโบลอสนั่นเองนะครับผม แอดหนึ่งหมื่นพยายามตีหนึ่งหมื่นเอฟเฟกมีแค่อย่างนี้ครับผมเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือของคุณเป็นค่า cost เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีฮิตอ่ะคือไม่เน้นว่าฮิตอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้บอก hit van หรือ hit rear hit อะไรก็ได้ ถ้าแวนการ์ดของคุณเป็น clan เนโอเนกตาก็ทิ้งหนึ่งและจั่วหนึ่งนั่นเอง คือมันจะเป็นตัวทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งแบบร่างเกรดสามพลังเยอะๆหน่อย ก็คือไม่ต้องต่อ boost นั่นเองครับผมก็ใช้งานได้ หรือจะต่อ boost ให้แรงๆก็ได้ไม่ว่ากันแต่ฮิตอะไรก็ได้ไม่รู้ก็จะได้ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งเอาไว้เปลี่ยนการ์ดบนมือที่ไม่ต้องการไปนั่นเองครับผมบางทีเกรดสามมันบอดมือใช้มากาดไม่ได้อย่างเงี้ยก็ช่วยได้นั่นเองกับงูแห่งโลกออโลโบลอสนั่นเองนะครับผม เกรดสามไปถัดมานะครับผมกับคุณมะเขือเทศวัตถุระเบิด Tomato นั่นเองนะครับผมพยายามตี เก้าพัน อาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่เอฟเฟกต์มันดีแน่นอนเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard คือเขาต้องเสียเลือด และถ้าสำเร็จเราสามารถเลือก unit clan เนโอเนกตาของคุณหนึ่งใบ ตัวนั้นบวก แอด สามพัน จนจบ turn นั่นเองอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมติเป็นแบบนี้ นะครับผมพี่ชินตัวนี้โจมตี แล้ว hit vanguard อ่ะหลังจากที่ได้เช็คอะไรก็เรียบร้อยฝั่งตรงข้าม damage เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามเสียเลือดแล้ว ก็เลือกบวก สามพัน ให้เพื่อนได้หนึ่งใบ นั่นเอง สามพัน นี้ก็จะอยู่จนกว่าจะจบ turn ด้วย ซึ่งดีมากๆครับผมก็เรียกได้ว่าเอามาช่วยกันแจกพลังนั่นเองก็โอเคอยู่ทำให้ทัพเนโอเนต้าของเราเนี่ยตีแรงยิ่งขึ้น เกรดสามไปถัดมานะครับผมก็จะเป็นเกรดสามที่เป็นติดชื่อทหารเสือนะครับผมนั่นก็คือทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีดำเฮอร์แมนนั่นเองเอฟเฟกต์มีแค่อย่างเดียวเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้ถูก boost โดย clan เนโอเนกตานะครับผมบวกแอสสั่งพอสองพันจนจบการต่อสู้อ่ะสมมติพี่ชินเอาเอาอะไรดีเอาเกรดศูนย์ด้วยอ่ะ boost เข้าไปเพราะเกรดศูนย์ก็ boost ได้จริงไหมทำการ boost ให้ปกติมันจะได้แค่ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ แต่เอฟเฟกต์ของเฮอร์แมนจะบอกว่าถ้าเกิดถูก boost โดยเนโอเนกตาก็จะบวกอีก สองพัน เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นเอง ก็คือไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการต่อพลังและต่อยังไงก็ต่อง่าย ต่อ แปดพัน ก็ถึง สองหมื่น ด้วย ดังนั้นเฮอร์แมนจึงเป็น unit ที่เอามาต่อพลังได้เจ๋งมากๆอีกใบหนึ่งนั่นเองครับผม สุดท้ายแล้วครับผมกับ unit ตัวสุดท้ายของเรากับเกรดสาม clan เนโอเนกตาที่ติดชื่อทหารเสือกับทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวเซซิเลียนั่นเอง กับเอฟเฟกต์สองอย่างที่ยาวเหยียดนะครับผมมาค่อยดูทีละอย่างกัน เอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่งก่อนเอฟเฟกต์เพจ active เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ด้วยงั้นเดี๋ยวเตรียมก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะโอเค มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง และเลือกนะครับผมอ่ากา normal unit ห้า ใบที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อจาก drop zone ของเรา และนำไปไว้ใต้กองการ์ด เดี๋ยวอธิบายก่อน normal unit คืออะไร คือมัน unit ที่ไม่ใช่ trigger ถ้าเกิดเป็น unit ตัวนี้เห็นไหมครับ มันเป็น normal unit น้องๆถ้าเกิดใครมีก็หยิบมาดูนี่คือ normal unit แต่ถ้าเกิดเป็น trigger นะครับผมเป็นขอบเหลืองๆด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น trigger unit ดังนั้นเอฟเฟกของเซซิเลียจะเริ่มต้นที่ว่าเก็บ normal unit ห้า ใบที่ติดชื่อทหารเสือกลับเข้ากองการ์ด ดังนั้นก็คือห้ามวน trigger นะครับผมวน trigger ไม่ได้ไม่ใช่ Legion แต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น Legion เควน trigger ได้ไม่ผิด ส่วน Legion มีอะไรไว้รอภาคสี่ค่อยคุยกันนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเตรียมให้ดูก่อน ก่อนเดินเลยพี่ชินคงจะต้องเตรียมทหารเสือ ห้า ใบที่เป็น normal unit หนึ่ง มีอีกไหมมีอีกไหมน่าจะมีครับมีเพียบมีเพียบหนึ่งใบ สองใบนะครับผม สามใบนะครับผมไม่ใช่ซาดาโกะนับจานนะครับผมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ในบ่อน้ำนะครับผมสี่ใบ แล้วก็ห้าใบใบสุดท้ายเอาเป็นตัวไหนดีอ่ะตัวนี้แล้วกัน สมมุติว่าพวกห้าใบเนี่ยอยู่อยู่ใน drop zone นะครับผมอ่ะเก็บไว้ก่อน มันจะต้องเรียงอยู่ใน drop zone นะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวใช้งานให้ดูดีกว่าเอฟเฟกนะครับผมทำงานก็เดิน limit break สี่ปุ๊บ counter blast หนึ่ง จากนั้นนำทหารเสือนะครับผมห้าใบที่เป็น normal unit คือห้ามเป็น trigger ใน drop zone นะครับผมเก็บกลับเข้ากองการ์ดไว้ใต้กองก่อน จากนั้นเราสามารถเรียกตัวมันเองเซซิเลียตัวมันเอง ตัวนี้เลยนะต้องตัวนี้เป๊ะๆไม่เกินสองใบเข้ามาในสนามโดยห้ามซ้ำที่กันก็คือลงมานี้หนึ่งใบนี่หนึ่งใบก็ได้ หรือจะลงอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ แต่สามารถจะออกมาแตกซ้ายขวาอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเข้ามาในสนามนั่นเอง และเอฟเฟกต์นี้จะใช้ไม่ได้จนกว่าจะถึง turn หน้านะคือใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งนั่นเองเป็นเอฟเฟกต์ active ก็จริงนะ คือปกติเราจะคุยว่า active เนี่ยมันใช้กี่ครั้งก็ได้ขอแค่คุณมีค่าคอร์สพอจ่าย แต่ว่าพวกเอฟเฟกต์แรงๆของพวกเกรดสามแบบนี้เนี่ยมันจะระบุไว้แล้วว่าเป็น active ก็จริง แต่ว่าใช้ได้แค่ turn ละครั้ง แล้วก็ต้องใช้ในช่วง main phase ด้วยเพราะเป็น active นั่นเองครับผม นี่คือ limit break ของเซซิเลียอย่างที่ หนึ่ง ก็คือคว่ำหนึ่งเก็บ ห้า และเรียกร่างก๊อปปี้ออกมา สอง ใบ คือเติมคือแค่คว่ำหนึ่งแล้วก็เติมสนามได้เลยนะครับผมก็ขอแค่เก็บ unit ห้า ใบก็พอ ซึ่งส่วนมากไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว เพราะเรามักจะส่งใบการ์ดอะไรหรือว่า ถูก retire จากเอฟเฟกของของตระกูลทหารเสืออยู่แล้วนั่นเอง นี่คือความสามารถอย่างที่ หนึ่ง ความสามารถอย่างที่ สอง ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง Vanguard มีค่า cost เป็นเลือก retire rear guard เกรดหนึ่ง นะเลือกเรียก rear guard หนึ่งใบนะขออภัยเลือก retire rear guard หนึ่งใบเกรดอะไรก็ได้จะศูนย์หนึ่งสองสามได้หมดเลย เลือก retire rear guard หนึ่งใบนะครับผมที่ติดชื่อทหารเสืออีกแล้ว เมื่อทำปุ๊บเราสามารถเปิดการ์ดไม่เกินห้าใบบนสุดจากกองการ์ดของเรานะครับผมเปิดการ์ดห้าใบบนสุด ค้นหา unit ที่ชื่อทหารเสือไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง และความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่ง turn อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่าพี่ชินมี ทหารเสืออยู่หนึ่งใบนะครับผมนั่นเองสายใช้งานของเซซิเลียนั่นเองส่งตัวนี้ทหารเสือหนึ่งใบ retire ก็คือตกลง drop zone นั่นเองครับผมจากนั้นเปิดการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราห้าใบหรือไม่เกินก็ได้คือที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็คือดักเผื่อไว้ว่าแบบเป็น unit พวกช่วงใกล้ๆท้ายเกมใกล้หมดกองอะไรเงี้ยเปิดห้ามันเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันจะแพ้ก็เปิดหนึ่ง สอง สามยังไงก็ได้อ่ะสมมติเปิดมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลือกตามใจชอบเลยหนึ่งใบที่เป็น unit clan เนโอเนคตาติดชื่อทหารเสือนั่นเองครับผมเข้ามาในสนาม จากนั้นเอฟเฟกจะเกิดอะไรต่อก็แล้วแต่ละ และอย่าลืมว่าเอาการ์ดที่เหลือเนี่ยสลับกองกะเข้ากองแล้วก็สลับนั่นเองครับผม และเอฟเฟกนี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ดังนั้นหมายความว่าเอฟเฟกของเซซิเลียเนี่ยทั้งเอฟเฟกที่หนึ่งเอฟเฟกที่สองใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ก็เพียงพอแล้วนะครับผม จาก combo ที่ว่าอ่ะเราอาจจะ limit break ก่อนคว่ำหนึ่งเก็บห้าใบบนแล้วก็เกิดเซซิเลียมาสองตัว แต่มันเป็นเกรดสามทั้งคู่มัน intercept ไม่ได้ ก็จะเอฟเฟกที่สองของเซซิเลียนั่นก็คือ retire เซซิเลียร่างก๊อปปี้หนึ่งใบที่อยู่ช่อง rear guard แล้วก็เปิดห้าใบบน หาเกรดสองเข้ามาสู้แทนเพราะมัน intercept ได้ดีกว่า เรียกได้ว่าเรียกพวกไม่พอยังสามารถเปลี่ยนให้มี intercept ได้เพิ่มอีก หาได้ตามใจชอบอีก เรียกได้ว่าเป็น unit ที่เรียกพวกมาได้แบบค่าคอร์สน้อยที่สุด คือค่าคอร์สแค่คว่ำหนึ่งแต่คือได้เพิ่มมาสองตัวแน่นอนอย่างต่ำด้วยสองตัวอย่างต่ำด้วย ถ้าเกิดมีโอกาสใช้เอฟเฟกต์ตัวอื่นก็อาจจะมีโอกาสเรียกพวกได้เรื่อยๆอีกนั่นเองดังนั้นนี่จะเป็น unit ที่เก่งกาจอีกตัวหนึ่งครับผมของกองทัพมัสคีเทียหรือกองทัพทหารเสือจาก clan เนโอเนกตาในชุด VGT-BT ศูนย์ แปด หนึ่ง กล่องนี้นั่นเองนะครับผม เอาแล้วครับผมนี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของ clan เนโอเนกตานั่นเอง ก็เรียกได้ว่าจบครบบริบูรณ์แล้วนะครับผม คราวนี้ก็คงจะต้องขอเน้นอีกทีนึงว่าชุดนี้เนี่ยมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือจะซื้อที่ร้านพี่ชินก็ได้ยินดีให้บริการนะผมก็จะมี Link ขึ้นอยู่ข้างบนตลอดเวลาเลยว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากพิมพ์ตามแล้วก็ก็สามารถกดเข้าไปดูด้านล่างได้นั่นเอง ก่อนจะจากกันนะครับผมคงต้องขอบอกว่าอยากจะให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับผมช่วยกันแนะนำเพื่อนๆดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพราะทุกๆคนจะได้รู้จักแวนการ์ดกันมากยิ่งขึ้นจะได้เล่นกันไม่ผิดจะได้เล่นกันถูกแล้วก็มีเพื่อนเล่นมากมายยิ่งขึ้นเพื่อให้แวนการ์ดไทยของเราเนี่ยอยู่คู่กับเราไปนานๆไม่โดนตัดจบหรือว่ายกเลิกเสียก่อนนะครับผมซึ่งไม่น่าจะเป็นหรอกไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะมีเรื่อยๆยาวๆแน่นอนเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้มุมมองของแวนการ์ดไทยเนี่ยมันดีขึ้น ไม่อยากให้ผู้ใหญ่อคติว่ามันเป็นการพนันเป็นการเล่นที่แบบเสียเวลาเสียผลประโยชน์พี่ชินว่านั่งเล่นการ์ดยังดีกว่าเอาเงินไปเล่นการพนันซะอีกนะครับผมก็โอเคนะแต่อย่าลืมผมว่าเล่นก็เล่นเรียนก็เรียนตอนเรียนก็ต้องตั้งใจเพื่อให้เกรดดีๆพ่อแม่จะได้ไม่ว่านั่นเองนะครับผมเราจะได้เรียนเก่งๆอย่างไรจะได้เรียนสูงๆเก่งๆด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมปาฐกถาธรรมของพี่ชินคงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้สาธุสีทุกท่านอนุโมทนาสาธุทุยไม่ใช่นะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยเล่นแวนการ์ดกันจะมีความสุขละกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับคารรีวิว clan เนโอเนคต้าคงต้องขอจบลงในเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเป็นอะไรต่อนั้นก็ต้องขอให้ติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย